มาจ้าชวนทำเมนูพุงยุบในตำนานแตงกวาผัดไข่สูตร LIFE GO LEAN เราใช้กระเทียมประมาณ 10 กลีบนะจ๊ะ ก็ไปล้างให้สะอาดจะตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอามาบุบๆสับๆแบบนี้นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะเราก็ล้างแตงกวาหรือแตงร้านก็ได้จ้ะให้สะอาดแล้วเราก็เอามาหั่นนะ วันนี้ออสการ์ใช้แตงกวาประมาณ 300 กรัมค่ะ แตงกวาเนี่ยเหมาะกับคนลดน้ำหนักนะจ๊ะ แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงที่จะท้องผูกได้ด้วย ในแตงกวาเนี่ยมีไฟเบอร์ วิตามินซี วิตามินเค แมกนีเซียม โพแทสเซียม แมงกานีส และมีสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากทำให้รู้สึกอิ่มท้องนานแล้วเนี่ยยังบำรุงผิวด้วยนะจ๊ะ จากนั้นนะจ๊ะเราก็จะเตรียมไข่จ้ะออสการ์ใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 4 ฟองนะจ๊ะ ไข่ไก่เนี่ยจัดเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนาน ลดความอยากอาหารได้ และยังเป็นแหล่งของไขมันดี มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่น วิตามิน A แคลเซียม ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม โซเดียม ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญ ออสการ์ตอกไข่ไว้ก่อนนะ เพราะว่าเผื่อมันมีเปลือกอะไรเงี้ย เราจะได้เอาออกได้เลยเนาะ จะได้ไม่ต้องไปติดคอ อ้าว ต่อมาเรามาทำกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะจ๊ะ ประมาณ 2 ถ้วยตวง ออสการ์ใช้น้ำร้อนเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดไฟ จากนั้นเราใส่กระเทียมที่เราสับแล้วเนี่ยลงไป ให้เราใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะจ๊ะ แล้วเราจับเวลาเลยจ้ะ 3 นาที กระเทียมนะคะมีซัลเฟอร์ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แมงกานีส วิตามิน B6 วิตามิน C ไฟเบอร์ และซีลีเนียม ช่วยป้องกันหวัดและอาจช่วยลดความดันโลหิต มีสารต้านอนุมูลอิสระ บอกเลยเหมาะกับคนลดน้ำหนักนะจ๊ะ จากนั้นพอครบเวลา 3 นาทีนะจ๊ะ เราก็จะปรุงรสเลยจ้ะ ออสการ์ใช้เป็นผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยนะ พริกไทยใส่ได้เยอะๆเลยเธอมันช่วยเร่งเผาผลาญ แล้วก็น้ำมันหอยเล็กน้อย ตรงนี้ช่วยเพิ่มอรรถรสในการกินเธอ เราก็ไม่ได้กินจืดหรือกินเค็ม ก็ปรุงให้แบบพอมันมีรสชาตินะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมแบบนี้ให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่แตงกวาลงไปจ้ะ จากนั้นนะจ๊ะเราก็จะเปิดไฟอ่อนค่อนกลางเอาไว้ แล้วก็รอจ้ะประมาณ 12 นาที หรือจนกว่ามันจะนิ่ม แตงกวานี่แปลกกินดิบๆเนี่ยกินแข็งๆได้ แต่ถ้าเอามาทำแตงกวาผัดไข่นะเธอต้องให้นิ่มถึงจะอร่อย จากนั้นพอครบเวลานะจ๊ะ หรือจนกว่าแตงกวาจะนิ่ม เราก็จะเร่งไฟให้แรงที่สุดนะจ๊ะ แล้วเราจะใส่ไข่ไก่ลงไป จากนั้นนะจ๊ะเราจะเติมพริกไทยลงไป เอาแบบเร่งการเผาผลาญถึงขีดสุดเธอ ใช้พริกไทยแท้นะ ทีนี้เราก็จะผัดนะจ๊ะให้เข้ากัน จนไข่มันสุก อุ้ยเธอมันหอมมาก หอมไข่มากเลยอะแต่ถ้าไฟไม่แรงมันจะคาวนะ จะบอกให้ เอาในจากเธอก็ค่อยๆผัดไป บอกเลยว่าสูตรนี้นะ ถ้าเธอทำตามเป๊ะๆลดพุงเธอสลายพุงไวมาก แต่เธอก็ต้องควบคุมอาหารอย่างอื่นทั้งวันด้วยนะ ไม่ใช่กินอันนี้แล้วก็ไปกินขนมอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ โอ๊ยเธอแต่บอกก่อนคนที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยกินเมนูนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะในแตงกวาเนี่ยมันมีกรดยูริกสูงนะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงไป ถ้าไม่ได้เป็นโรคเกาต์ก็กินได้ทุกวันไม่มีปัญหาจ้า โปรตีนสูงสารอาหารแน่นๆเลย ก็ใครที่อยากลดน้ำหนักด้วย IF อย่างถูกวิธีนะจ๊ะ พร้อมกับเมนูลดน้ำหนักมากมายนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง LIFE GO LEAN ได้ทุกๆสื่อเลย เราใช้ชื่อเดียวกันหมด คุณผู้ชมมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ใต้เมนนะจ๊ะ ใครที่กินตามช่อง LIFE GO LEAN ทำ IF ตาม LIFE GO LEAN แล้วได้ผลยังไงสามารถรีวิวได้นะ แล้วก็ติดแฮชแท็กไว้ด้วยว่า LIFE GO LEAN นะ จะได้ช่วยกันเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้คนอื่นๆที่เขาอยากลดน้ำหนัก เอาฉันลาไปก่อนนี่อร่อยมากๆนะเธอกินกับข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้หรือว่าจะกินกับบุกก็ได้เธอ กินเปล่าๆก็ดีเธอลดวันนี้ลาไปก่อนบ้าง